มาเล่นน้ำกัน อากาศร้อนมากวันนี้ เด็กๆเล่นน้ำสนุกมากเลยที่สมาร์ทเล่นน้ำ โอ้น้ำใสมากเลยครับ สมาร์ทอยู่ในเหตุ เนี่ยป้าถ่ายคลิปอยู่ เป็นไงสมาร์ทสนุกไหม โอ้ เป็นไงสนุกไหมครับ เปียกเลยเล่นสงกรานต์ โอ้ยน้องสมุทรครับ โอ้มีน้ำตกด้วย น้ำตกด้วย
ใส่เสื้อต้องใส่เสื้อแบบเป็นเสื้อแบบว่ากีฬาแบบ
โอ้ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้โอ้ย ช่วงหยุดสงกรานต์พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันคลายร้อนกันนะครับ พี่สมาร์ทชอบเลย สมาร์ท สมาร์ทครับ เอาปืนฉีดน้ำยิงมาเลย ยิงมาเลย โอ้ยิงเลยยิงเลย โอ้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  โอ้ วันหยุดสงกรานต์หลังจากเล่นน้ำกันแล้วก็มา คลายร้อนกันนะครับแล้วแต่วิธีของใครนะครับ โอ้ เด็กๆสนุกสนานกันเลยทีเดียวกันนะครับ โอ้มีที่ต่อยมวยทะเลด้วย ไซเดอร์ โอ้โห ไซเดอร์สูงมากครับ คนมาอีกแล้วครับ พาเด็กๆมาเล่นน้ำพักผ่อนนะครับเป็นครอบครัวครอบครัวพักสมาร์ทรีสอร์ท มาคลายร้อนกันนะครับค่าเข้าก็60 บาทนะครับเด็ก60 บาทถูกมากๆเลยนะครับ มีที่พักให้ด้วยรีสอร์ท ถือว่าถูกนะครับราคานี้60 บาท ราคาสบายสบายกระเป๋า เด็กๆชอบกันนะครับ น้ำใสมาก น้ำใสจริงๆเลย สไลเดอร์ มาแล้วครับครอบครัวหนึ่งมาแล้วครับพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันครับวันหยุดครับ วันหยุด อากาศร้อนมากๆเลย สมุด สมุด หมุดครับ น้องหมุด ให้เด็กเล่นน้ำกันนะครับ
ระวังนะอย่าให้ตกอยู่นั่นอันนี้น้ำนี่มันแรง
ระวังน้ำตกใส่นะลูก
ใต้นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
น้ำถังนี้ตกใส่อ่ะ สวัสดีครับ โอ้น้องหมุดน้องหมุด เล่นแต่ห่วงยางอย่างเดียวเลย น้องหมุด หมุดครับ โอ้โอ้โอ้ สมุด เอ๊ะ ชอบนะครับ น้องสมุดชอบน้องสมุดชอบ อันนี้แน่ โอ้ น้ำลงมาแล้ว หมุดครับ สนุกไหมครับ
ไปไหนอ่ะ
สมาร์ท สมาร์ทอยู่ที่ไหนครับ สมาร์ทสมาร์ทสมาร์ทนี่ มานี่มาพูดเพื่อน สมาร์ทอยู่ที่ไหน
รักบ้าจ้ะ
โอ้วันนี้ป๊าป๊าพาเล่นน้ำอีกแล้วลูก
ใช่จ้ะ
สนุกไหม
สนุกจัง
โอ้เอา bye bye เพื่อนๆเราไปเล่นน้ำกันเลย bye bye แล้วพอแล้ว โอเค
มันตายไหนเธอพัดไปไหน ไหนไปหา